เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา Recap นะครับในส่วนของการเล่น comp Void นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า comp Void เนี่ยเป็น comp ที่ค่อนข้างเก่งมากๆนั่นเอง แล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆนั่นเองครับ เพราะว่า trait Void เนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือมันจะมีการเปิดแล้วได้ไอเทมเป็น mutation มานะครับทุกคน ซึ่งไอเทมตรงนี้เนี่ยมันจะได้ สาม ชิ้น แล้วแต่ว่าเราเปิด trait ไปเท่าไหร่นะ และไอเทมนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ให้เราเลือกใช้กับตัวที่เราต้องการให้ได้ buff คุณสมบัติตรงนั้นนะ ซึ่ง trait Baron เนี่ยสูงสุดก็คือเก้า Void นะครับทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราได้เนี่ยจะโคตรเก่งจนไม่มีใครสู้ได้เลยนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเล่นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ augment แรกเลยนะครับทุกคนอุ้ย augment ใหม่อย่างสวยเลยครับ การที่จะเล่น comp Void นะครับทุกคนมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ คือถ้าเราได้มาเร็วเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับ comp Void มันค่อนข้างเก่งมากๆช่วงต้นเกมครับ อันนี้คือผม roll หาอันที่มันจะเข้ากับ comp เรามากที่สุดนะ เออ นี่แล้ว roll มาครับ Evo and Overcome ครับ ก็คือได้รับ เอ็กซ์ พี สอง หน่วย เมื่อพันธมิตร Void กลายพันธุ์นะครับโค่นล้มศัตรูครบทุก สี่ ครั้งนั่นเองครับ ที่กลายพันธุ์นะครับ ก็หมายความว่าต้องใส่ไอเทม Mutation นั่นเองครับ แล้วก็นี่เราได้มีโชแกบมีคอกมอ แล้วก็เร็กไซนั่นเองครับ จริงๆเนี่ยมันเปิด สอง ก็เพียงพอแล้วนั่นเองครับ ในการที่เราจะเล่น เอ่อ comp Void เนาะ อันนี้คือมันค่อนข้างมี ping นะทุกคนมันขายไม่ค่อยไปเท่าไหร่ครับ อ่ะก็ลงลงตัวไปก่อนครับ เพราะว่าตานี้เนี่ยผมเล่นตาแรกด้วยนะทุกคน เออ ยังไม่ค่อยรู้อะไรนะ นี่ผมใส่ไอไอเทมม่วงๆเนาะให้กับคอกมอนะครับทุกคน เพราะว่าต้องการเอ่อในส่วนของ damage ปิดไฟให้ได้เนี่ย มันได้เป็น สาม ชิ้นแบบนี้นะทุกคน อ่ะก็ใส่ใส่ไปก่อนครับ ชิ้นแรกเนี่ยที่มันได้มานะทุกคนก็คือได้รับเลือด สองร้อยไปก็ไม่ได้ value เท่าไหร่แต่ใส่ไปแหละตัว damage มันดีที่สุดแล้ว comp Void นะทุกคนเราจะเปิด เก้า ก็ต่อเมื่อขึ้น สิบ ได้เท่านั้นนะครับ นอกจากจะมีตานะ เพราะว่า Baron เนี่ยตัวสุดท้ายนะครับ ทุกคนมันจะได้ comp Void บวก สอง ช่องเลยนั่นเองครับทำให้เราสามารถเปิด เก้า ได้พอดีนะครับ ตรงนี้ก็ชนะไปนั่นเองฮะกลับมาที่รอบของเราครับ มีมาซาฮาแล้วนะครับ ลงมาซาฮาเปิด สี่ Void ได้เลยนะครับ ได้ไอเทม mutation เพิ่มอีก หนึ่ง อันนะครับ ซื้อใบ อาร์ เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวสามเทที่เก่งมากๆนะในช่วงของต้นเกมครับทุกคน ตรงนี้คือถ้าเรายกตัวขึ้นบน bench นะครับ เออมันจะได้ mutation นะครับถอดออกมานั่นเองนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมใส่ให้โชแกตนะครับทุกคน เพราะว่ามันได้เลือดนะครับ อันนี้คือผมเล็งอยู่ว่า เอ้ยใส่ให้ใครดีก็น่าจะใส่ให้โชแกตแหละนะครับ ส่วนอันนี้ใส่ให้คอกมอครับ เพราะว่าเป็น damage นั่นเองครับ comp Void เนี่ยที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างเก่งเนี่ยหลักๆนะครับ มันจะมีเงื่อนไขแบบนี้ทุกคน คือเราต้องเปิดนะครับในส่วนของ Void เร็วๆครับ เพราะว่าถ้าเราเปิด Void เร็วๆเนี่ย เราจะสามารถปลด quest นะครับ เรียกตัว Reperal ได้จากการที่เราลง Void ครบ แปด ครั้งสู้กับคนนั่นเองครับ ทุกคนก็จะได้ปลด quest ตัวนี้ไปเลยนะให้ Reperal นะครับ ซึ่งเป็นตัวแท้งของ comp Void ที่ เก่งมากๆนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเล่นกันต่อเมื่อเราได้มาเร็วนั่นเองครับ ส่วนเงื่อนไขที่เราจะชนะเกมได้นะครับ ก็คือเราต้องขึ้น สิบ ให้ได้ครับ เพื่อที่จะได้เปิดในส่วนของบารอนเว้ยทุกคน เออ เปิด สิบ ได้นะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ที่ หนึ่ง มากยิ่งขึ้น ซึ่งบอกเลยว่าบารอนในเซิร์ฟเวอร์ พี วี อี เนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับไคสะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างง่ายเนาะ ก็คือเราอยู่ที่เลเวลแปดนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมเอาเมาส์ชี้แล้วเนาะ อยู่ที่เลเวลแปดแล้วใส่ตัวไอเทม สาม ชิ้นให้กับตัว Longshot นะครับ ตัว Longshot ในที่นี้เนี่ยมันก็คือฮอกมออยู่แล้วเว้ยทุกคน ทำให้แบบโอเค เงื่อนไขการที่ได้ไคสาเนี่ยไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ทำให้เล่นได้ง่ายแหละนะครับ ส่วนไอ้รีพอร์เนี่ยก็คือต้องได้มาเร็วๆใช่ไหมเออ จะได้เจอคนแล้วมันก็ได้ของมันเองอะนะครับ ยิ่งเปิดเร็วยิ่งทำให้เราแบบเล่น vertical board เราเก่งไปเรื่อย อันนี้ผมเช็คในส่วนของไอเทมนะครับ อ่า ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ไอ้ mutation ตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันมีนอกเหนือจากนี้อีกไหมนะทุกคน เพราะว่าผมเล่นตาแรกเนาะนะครับ ถ้าใครรู้นะครับว่ามันมีนอกเหนือจากนี้อีกเยอะๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลือด damage amp ตี attack speed แล้วก็ได้ damage ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็สามารถบอกกันได้นะ มันมีอะไรอีกนั่นเองครับ มาที่สองขีดห้าเลยนะครับ ผมกด ห้า มาแล้วครับ ตัวที่เราจะใส่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือไบอาร์ไว้ทุกคน เพราะว่าไบอาร์เนี่ยนะครับได้จักรนอด้วยแล้วเดี๋ยวเป็นเซเลเยอร์นะครับ คู่กับไอ้นี่ด้วยเบลเวตนะ เออ เป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็เก็บตีโม่ไว้ด้วยนะ เพราะว่าตีโม่เนี่ยเป็น long shot ก็ได้ใช่ไหมเออ แต่ว่าไบอาร์เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างเก่งมากกว่านะครับฮอกมอเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ที่ผมชอบให้มันเป็นตัวถือของไอเทม ไม่ว่าจะเล่น comp อะไรนะครับ เพราะว่าคอกมอเนี่ย skill ของเขานะครับ การตีของเขาเนี่ยจะเป็นการลดเกราะแล้วก็ลดต้านทานเวท รอบตัวที่ตีด้วยนะ เออบอกเลยว่าโคตรดีนะคอกมอเนี่ย ตัวสารพัดประโยชน์มากๆนะ ผมว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ มันต้องมีคอกมอ reroll แน่นอนนะ <laughs> เหมือนกับเซตเก่าๆนะไอ้คอกมอ reroll เนี่ยแม่งมีทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่ง บาท สาม บาทเนี่ยแม่งก็ยังเป็นตัว reroll ได้เสมอนะ แถมแบบอันนี้เนี่ยมันยังเป็นแบบ utility เนาะเจาะเกาะเจาะต้านเวทด้วยนั่นเองครับ ค่อนข้างดีมากๆนะ ทีนี้เรายังไหวอยู่ครับชนะไปนั่นเองฮะ ยังมีสี่ win streak อยู่นะครับ ทุกคนตรงนี้ โอเค ผมว่าผมน่าจะชนะได้นะ เพราะว่าเอ่อโชแกตเนี่ยมันเป็นตัวแทงที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ ต้นเกมเป็นตัวแบบอ่า ซีซีสตูด้วยอ่ะเออแล้วก็เล็กไซเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างเก่งมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้มาเร็วนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเล็กไซเนี่ย skill เขานะเออทุกคนมันสามารถพุ่งได้เว้ยไปที่แบบตัวศัตรูไกลๆอ่ะซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากๆนะ มันคือตัวล้วงเว้ยทุกคนเออ ยังแจ่มเลยเดี๋ยวดูนะเพื่อนๆไอเล็กไซเนี่ยเนี่ยแล้วก็ไปล้วงมุดไปล้วงเนี่ยโหบอกเลยว่าเล็กไซเนี่ยอารมณ์เหมือน assassin ต้นเกมแล้วก็เป็น fighter ด้วยนะ เป็นตัวถือของ fighter แบบ บี ที ไททันได้ดีมากๆนะต้นเกมส่วนใหญ่เนี่ยผมเลยแนะนำนะตัวถือของ fighter นะก็คือไบอาร์นะครับไม่ก็เล็กไซนั่นเองนะตรงนี้ก็ชนะไปนั่นเองฮะอาวีสติครับเข้ารอมอนโคตรดีเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามอน drop อะไรนะมอสฮาเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ skill มันอารมณ์เหมือนเดิมอะทุกคนแต่มันเรียกตัวกิกกี้นะครับมาช่วยทำ damage ได้นะก็ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละไม่ได้แย่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะมันเป็นตัวแบบถือเหมือนโมเรโลปะไม่มั่นใจนะถ้าโมเรโลเนี่ยมันน่าจะเป็นโควิดเหมือนเซตเก่าๆเนาะซึ่งตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมยังไม่ slam นะเพราะว่าผมไม่รู้เว้ยว่าไคซาเนี่ยมันถือของ เอ พี หรือ เอ ดี นะ จริงๆเนี่ยไคซาถือของได้ทั้ง เอ ดี เอ พี เลยนะครับแต่ว่า เอ ดี เนี่ยค่อนข้างเก่งกว่านะจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเนี่ยผมกดเลเวลหกมาเลยแล้วเล่น tempo ตามปกตินะแม้ว่าเกมมันจะเปลี่ยนเรื่องของการอัพเลเวลที่เปลี่ยนไปแต่ว่าผมคิดว่าการเล่นแบบกดหก สาม สองกด fast แปด สี่ สองเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นั่นเองครับ เดี๋ยวเรา คนเก่งๆเขาวิจัยแล้วนะครับก็จะรู้กันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าจากที่ไปเล่นมาเนี่ยเขาก็เล่นกัน timing ตามปกติอยู่นะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าจะมีการปรับในส่วนของการขึ้นเลเวลนู่นนี่นั่นแล้วนะครับเนี่ยบอร์ดเราค่อนข้างเก่งเว้ยทุกคน ถ้าเอ่อตัวเราอัพเนี่ยจะดีมากนะ ไหวไหมเนี่ยอุ้ยตัวคนนี้สองลาบาดอน กดเงื่อนไขเวก้าว่าเออถ้าผมจะไม่ผิดอุ้ยมีสองลาบาดอนด้วยว่ะเอาเรื่องครับตรงนี้ก็ยังชนะอยู่ครับมาดูกันที่ augment อันที่สองนะครับอย่างที่ผมบอกทุกคนไปเนาะเงื่อนไขนะครับในการเล่น comp Void ให้ชนะเนี่ยก็คือเราต้องขึ้นสิบให้ได้นะครับเพื่อไปปลดเงื่อนไข นะครับ ผมเลยหยิบเป็น Fire Sale มาครับเพราะว่าขโมยตัวที่ shop ในเอ่อ bench เราได้นะครับตรงนี้ผม roll เพื่ออัปเกรดบอร์ดนะครับ ยังมีในส่วนของสามแพรอยู่นะผม roll ต่อนะครับจริงๆเนี่ยอยากได้ในส่วนของโชแกตเว้ยเนี่ยอื้อหือเห็นปะโชแกตมันตัวถือของอ่ะแล้วมันไม่สองอ่ะมันไม่อุ่นใจเด้แต่ตรงนี้ก็ได้อยู่นะเพราะว่าเออเหลือแค่สองตัวที่ต้องอัพนะถ้าสามแพ้เนี่ยเราถึงจะกลับมา roll นั่นเองฮะมาที่สามขีดสามเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมแพ้คนไปคนนึงเว้ยเออโคตรเซ็งเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คนที่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะผมแนะนำเลยนะครับให้ลงตัว unit พวกทากอนไปนะทากอนเนี่ยมันเป็น unit ที่ไม่จำเป็นต้องมีในส่วนของเพจอะไรนะ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยจะเก่งกว่าตามปกติด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดเพจอะไรอะไรเลยนะอย่างแบบลีโอน่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนที่ถืออีเวนต์ชาวเนี่ยโคตรอืดสองดาวด้วยนะเป็นตัวสามบาทเนี่ยตรงนี้ก็แพ้ไปครับ แต่มันก็ถึงเวลานะครับในการปลดล็อก quest เราแล้วนะครับริพโรครับครบแปดครั้งครับสำหรับการเจอผู้เล่นนั่นเองฮะเมื่อเราเปิดวอยแล้วนั่นเองโอเคได้มาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนครับเพราะว่าไอโชแกนไม่สองดาวด้วยนะทุกคนเออต้องเปลี่ยนนะครับแล้วต้องขอบอกเลยนะว่าจากผลของการปลดล็อกแบบนี้เนี่ยที่ผมเล่นมานะผมรู้สึกว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วนะครับก็คือการที่ถ้าเราปลดล็อก quest ได้เร็วนะครับมันจะทำให้เรานะครับได้ตัว unit นั้นเลยนะเท่ากับว่าถ้าตัวไหนเก่งเกินไป balance ได้ไม่ดีนะอย่างเนี้ยปุ๊บผมได้รีเพโรตั้งแต่เวลหกแถมไฮโลเบลเวตนะครับโหบ้าจัดเนี่ยมันการันตีตัวสี่บาทลองคิดดูถ้าเพื่อนๆนะครับปลดล็อก quest ตัวห้าบาทได้เร็วๆเนี่ย เพื่อนๆอยู่เวลอะไรเพื่อนๆได้หมดเลยนะเว้ยเออเนี่ยมาแล้วว่ะเกมถึงกับแบบผมคิดว่าตอนเล่นเนี่ยก็หนักอยู่นั่นเองฮะอันนี้ได้อีกอันนึงเนาะครับฮิวพันธมิตรตามความเสียหายที่เราทำได้นะครับโอเคอันนี้ผมกำลังเล็งอยู่ว่าเอ้ยเล่นยังไงดีวะเนี่ยเล่นไม่เป็นนะเดี๋ยวถอดของก่อนนะครับรีพอโรนี่จะให้เป็นตัวแท้งนะเปิดเป็นหกวอยแล้วด้วยครับทุกคนเอามา โอเคอันนี้ก็ใส่ตัวแท้งไปนะ ทำเป็น item ในส่วนของซันไฟไปได้เลยครับทุกคนแล้วก็น่าจะ ไอ อี ไปเลยนะโอเค ส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ไปนะจริงๆเนี่ยใส่ให้ในส่วนของเบลเวตได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง เก่งนะเออส่วนตัวเนี่ยเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งเลยเบลเวตเนี่ยยิ่งตีเร็วยิ่งโหดนะ passive เขาเนี่ยเป็นการสะสม attack speed เนาะแล้วก็ตีทำความเสียหายเป็น true damage ด้วยนะอย่างเงี้ยโอเคนี่คือผมไล่ดู quest อยู่นะครับ เบลเวตนี่ไม่ต้องใช้ quest นะสาเหตุที่ผมใส่ของคอกมอเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเราอย่าลืมปลด quest ให้ได้ไคสาด้วยนะเออก็เลยต้องใส่ไปก่อนนะมาที่สามขีดหกเลยนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าโอเคผมใส่ของไปครบหมดแล้วนะนะครับไอ้ mutation เนี่ยก็ใส่ให้ในส่วนของเบลเวตไปนะ เดี๋ยวตรงนี้ถ้าชนะได้เนี่ยจะดีมากนะทุกคน นี่ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆครับนี่กำลังดูอยู่บารอนเนี่ย สำหรับผมคือปกตินะคือต้องขึ้นเวลสิบ ซึ่งมันก็นั่นแหละครับเงื่อนไขที่เราจะชนะนะส่วนอื่นเนี่ยผมเฉยๆนะครับทุกคนก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เวอร์จนเกินไปแต่บารอนเนี่ยเงื่อนไข ผมคิดว่าโอเคที่สุดแล้วนะโอเคตรงนี้ก็ชนะไปครับมีสอง win streak เข้ารอบมอนนั่นเองโอเคครับตรงนี้ผมทุบ belt หนึ่งอันนะมอน drop มาได้ธนูมาค่อนข้างดีนะแล้วก็ เดี๋ยวเราห้อยดาบหนึ่งชิ้นไปเลยนะครับห้อยดาบเนี่ยก็เพียงพอนะครับเท่ากับว่าคอกมอเราเนี่ยมี item ครบสามชิ้นแล้วเนาะนะครับตรงนี้ผมกดเลเวลไปนะจริงๆเนี่ยนะครับขึ้นแปดที่สี่สองดีกว่าเว้ยทุกคนผม roll ไปตอนนี้ผมก็ยัง roll หาเบลเวตไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขผมยังไม่ครบผมว่าจริงๆเรารอในส่วนของ เงื่อนไขปลดล็อก quest ครบแล้วอ่ะค่อยขึ้นก็ได้นะทุกคนเออน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดครับเราจะได้แบบ roll หาน้องไปด้วยไงครับแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรครับได้ฟิดเดิลมาก็ได้อยู่ครับ แต่เรารอปลดล็อกในส่วนของไคซานะ ซึ่งไคซาเนี่ย skill แม่งทุกคนแม่งเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะในทุกๆเซตเนี่ย dash ยิง dash ยิงหลบไปเนี่ยก็ยิงเป็นนัดกระสุนแบบเท่ๆอ่ะไม่มีแค่นี้เหรอเนี่ย <laughs> ผมไม่มั่นใจว่ามันมีใครสา skill แบบอื่นหรือเปล่าแต่มาทุกครั้ง skill แบบนี้ทุกครั้งสงสัยเป็นขวัญใจ dev นะ ตรงนี้ก็ชนะไปครับเอาวะ มาที่ สี่สอง เลยนะครับ augment อันสุดท้ายนะผมน่าจะหยิบเป็น ยู อาร์ เอฟ นะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่า Baron เนี่ยเป็นตัวที่ลงไปแล้วได้สล็อตวอยสองนะครับเนี่ยผมนั่งนับอยู่โอเคคือมันขาดหนึ่งเว้ยตอนที่ผมเล่นครั้งแรกอะ่ะผมคิดว่าโอเคนะหยิบเป็นอันนี้เพราะว่าจะได้การันตีได้วอยเก้าใช่ไหมแต่เดี๋ยวพอไปเล่นจริงเนี่ยเออเพิ่งรู้นะครับว่าลงเนี่ยนั่งนับอยู่นะครับเออลงปุ๊บมันถึงได้สอง trade เลยนี่แล้วเราได้ไคสามาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดไปก่อนได้เลยนะ อ่ะผมว่าผมย้ายของได้เลยนะครับตรงนี้ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะลงตัวอะไรดีขายทำ econ รอขึ้นเก้าขึ้นสิบดีกว่านะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะโอเคแล้ว นะ กำลังลังเลอยู่ครับ BeeChilling ตรงนี้แล้วก็นี่ถอดของออกก่อนนะเพราะว่าไม่มั่นใจว่าใส่อะไรนะครับอันนี้ต้องใส่ เมื่อการโจมตีครบเนาะก็ได้รับความเสียหายนะครับ เพิ่มมากขึ้นผมเลยทำในส่วนของกุนซูไปนะครับเนี่ย skill ไคสาแม่งเหมือนเดิมครับทุกคน เนี่ยคลาสสิกปะคลาสสิกจัดเดี๋ยว dash เนี่ยวู้ เนี่ยแม่งมีแต่แบบเนี้ย <laughs> แต่ก็ได้อยู่ครับผมก็ชอบนะถึงผมบ่นผมก็ชอบอยู่ดีครับตรงนี้ก็ชนะไปครับ โอเคครับแล้วรอบนี้นะครับเจอในส่วนของบิววอเตอร์ครับมีในส่วนของตราด้วยนะอันนี้คือผมห้อย เอ่อตะหลิวไว้นะเพราะว่ามันได้รับผลของ stack augment เนาะครับไม่ผมลืมห้อยก็ห้อยไปก่อนครับเนี่ยเล็กไซเก่งมากทุกคนส่วนไอ้รีเพโรเนี่ยก็เก่งนะมันเป็นแท้งเปิดไฟที่แบบผมชอบมากอะนะครับเพราะว่าแบบเพื่อนมันเยอะอะแล้วตัวมันใหญ่ด้วยเวลาเราแบบ อยู่นานอย่างเงี้ยตัวมันใหญ่เท่ดีนะครับกลับมารอบของเราครับเบลเวตสองด้วยครับดีมากครับ แจ่มจัดเค ได้หมัดมาครับทำสอง ไอ อี แม่งเลยครับนี่ damage แบบบึ้มๆแต่ว่าผมเปลี่ยนใจนะทุกคนเออผมย้ายของ ไอ้นี่ให้สักอันหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าเบลเวตมันสองครับก็นั่นแหละกระจาย item ดีกว่าครับกันเหนียว ได้อยู่ครับแล้วก็ไอ้ mutation เนี่ยมันไปอยู่ที่เบลเวตอีกอันหนึ่งด้วยไงตีแล้วแบบฮิวให้กับ unit เราอะ สองดาวแบบนี้ก็เอาเรื่องครับ ไหวไหมไม่รู้นะส่วน item mutation เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าใส่ตัวไหนดีที่สุดนะทุกคนเดี๋ยวรอเล่นไปสักพักเดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแบบเอ้ย item แบบนี้ใส่ไคซา item แบบนี้ใส่เบลเวตนะ โอเคครับตรงนี้ก็ชนะไปครับ และรอบนี้ครับมาเจอคนเล่นอะไรวะเนี่ยอิชอลหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ น่าจะไหวนะ รีโพโรเราดาวเดียวอยู่ครับมีแค่เบลเวตสองดาวจริงๆเนี่ย roll แปดตรงนี้ได้นะครับทุกคนเพื่อ stabilize board ก่อนเนาะส่วนตัวเนี่ยผมก็แนะนำให้ roll นะครับเพราะว่า roll มันแบบมัน safe กว่า แต่ตรงนี้คือผมก็วัดใจไงโอ้แพ้ไปครับไม่ดีเท่าไหร่ฮะโอเคครับรอบมอนเนาะ drop มาตัวแบบ อุ้ยไอสาแพ้ว่ะ ผมกดเลเวลเลยดีไหมวะเนี่ยเดี๋ยวผมรอแบบ หิววะ หิวแบบรอขึ้นทีเดียว แล้ว ping ค่อนข้างเยอะด้วยนะทุกคนอันนี้ผมเอาธนูมาทำวอยเพิ่มนะนี่ไง เพราะว่าผมยังไม่รู้ไงเป็นแปดวอยแล้วเอ้ยคิดในใจรอขึ้นสิบเติม บารอนไงล่ะอะไรเงี้ยก็ได้เก้าวอยที่ไหนได้แม่งลงไปได้วอยเพิ่มสองอันเลยจะรู้ ไม่รู้ดิเออ ผมทำเป็นสปิริตไวเซไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า item มันไม่ได้ดีเลยนะ item damage ผมค่อนข้างน้อยครับทุกคน โอเคคนนี้เป็นเวก้าครับ เขาทำเงื่อนไขผ่านนะเอ้ยโดนตัวอะไรล้วงมาไม่รู้ ไหวไหมไม่รู้ครับตรงนี้เอเวทเราสปิริตไวเซทีขึ้นมาแต่ว่าโดนลุมกระทืบแล้วอะไรวะน่ะ ยอร์เดนโคตรเก่งเลย โอ้ยแพ้ไปครับมาที่รอบห้าขีดสามเลยนะครับทุกคนตรงนี้ผมตัดสินใจนะ ขึ้นเวลไปเลยครับนี่ปลดล็อกบาลอนเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราเลเวลสิบนะครับแถมเราปลดล็อกแล้วปุ๊บเรา roll เจอเลยนะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆเล่นเนี่ยเก็บเงินไว้ด้วยนะทุกคน นี่ครับลงไปครับใช้พื้นที่สองสล็อตเท่ากับสองตัวครับ เอาวะ นะครับแต่ว่าเนี่ยวอยมันเกินมาหนึ่งครับทุกคนโอเคครับแล้วรอบนี้มาเจอวอยเหมือนกันครับเขาเลเวลเก้าแล้วครับแต่ว่าเราเลเวลสิบแล้วไงเราได้บารอนคุงแล้ว บารอนเนี่ยเก่งมากนะทุกคน แต่เป็นตัวเจ็ดบาทเนาะเพราะว่าบารอนเนี่ยมันจะไม่มีวันโดซีซีเว้ยโจมตีเป็นเส้นตรงพุ่งใส่ศัตรูนะทำให้ลอยขึ้นครับแล้วก็มีไอแบบไอหนวดอะ มาตีนะครับโคตรดีเลยว่ะแล้วก็แวะมาดูของในวงกันนิดนึงนะทุกคนเออจริงๆเนี่ยบารอนนะผมแนะนำให้ออกเป็นดูดเลือดนะทุกคนค่อนข้างดีแล้วเพราะว่าน้องเนี่ยบางทีเอาหน้าไปจุ่มแล้วตายนะแต่ว่าตรงนี้ผมไม่มีในส่วนของดูดเลือดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาตัดสินใจเอาครับแล้วก็ได้บารอนอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวเจ็ดบาทตังเนี่ยต้องขึ้นมาแล้วมั่นใจว่ามีประมาณเยอะๆนิดนึงนะเพราะว่าบารอนเนี่ยมันค่อนข้างแพงครับแล้วก็ได้มาแล้วครับขายไปเนี่ยเห็นปะเอ้าแม่งตัวเจ็ดบาทนี่ว่ากูขายใครสาเฉยเล่นไม่ได้อยู่ดี เวลาย้ายของแม่งไปก่อนเดี๋ยวค่อยละกันก็ใส่ไปเลยครับ ก็ค่อยๆถอดออกนะ นี้น่าจะเป็นบารอนมั้ง ผมไม่มั่นใจนะทุกคนตรงนี้เนี่ยผมก็เล่นตามแบบที่ผมรู้ว่าเออตาแรกอะ่ะ ก็ใส่ใส่ไปก่อนครับอันนี้ไม่มีดูดเลือดนะ เนี่ยแล้วมันก็พุ่งไปเห็นปะพอมันพุ่งไปเนี่ยมันโดน target ได้แล้วมันก็ตายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีดูดเลือดน่าจะเป็น choice ที่ดีครับนี่ครับปล่อยครับปล่อยพิษเออ skill น้องปล่อยพิษได้ด้วยนะ จะไหวไหมไม่รู้ครับบารอนเราเอื้อเอื้อไม่ไหวครับ แปลกมากครับตอนผมเล่นเอ้ยจะแพ้แล้วอะไรวะเนี่ยบารอนโอเคครับแล้วสองดาวแล้วครับจบเรียบร้อยครับมาดิตัวใหญ่บึ้มบึ้ม รู้เรื่องรู้เรื่องเลยเด เดี๋ยวรอ nerf บางตัวทิ้งนะครับ เพราะว่า เราเล่นเป็นเก้าได้นะ เออ ตอนนี้เป็นสิบอยู่ครับ เอลิโพโลก็ยังไม่สองครับ ไคสักก็ยังไม่สองครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะ nerf ตัวอะไรทิ้งนะ อันนี้ผมว่าผมขายเล็กไซไปก็ได้เนาะ เอาเป็นวูคองแล้วกันนะครับ นี่ ได้บูเซอร์ครับ แล้วก็ไบอาร์เนี่ยเป็น Slayer ด้วยนะ อย่างที่ผมบอกครับ ให้กับเบเวต trade ค่อนข้างสวยครับ แต่ว่ามันยังไปได้มากกว่านี้นะทุกคนยังไม่ใช่นะ ตอนสุดท้ายผมคิดว่าไบอาร์ก็คง อาจจะไม่ได้ใช้แล้วแหละ มันเป็นตัวถูกไป โอเค มาเจอบิววอเตอร์ครับทุกคน ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะไหวครับ บารอนเราสองดาวแล้วนะ เป็นตัวเจ็ดบาทด้วยแหละนะครับ ตีครับตีครับตรงนี้ เก้าแล้วเก้าแล้ว แต่ว่ายังเนี่ยยังอ่านไอ item อยู่นะทุกคน เพราะว่ายังไม่รู้ครับว่ามันอะไรดีไงกลับมารอบของเราครับพี่พอโลอัพครับ แล้วก็วอลลีเบร์เนี่ยใช้ได้ครับเพราะว่าเป็นบูเซอร์นั่นเองฮะก็ ใช้ไปเลยครับเป็นบูเซอร์แบบนี้ลงไปได้เลยครับ เอาว่าเลือดบึ้มบึ้มเลือดบึ้มบึ้มอันนี้ผมถอดในส่วนของ item ออกหมดก่อนเนาะนะครับไอ้ mutation เนี่ยเดี๋ยวผมย้ายใหม่นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเรา roll กันก่อนครับอาเซียใช้ได้ไหมใช้ได้นะทุกคน ดีพอโรผมสองแล้วเหลือไคซาผมสอง สล็อตตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าพัชวันบวกหนึ่งได้เลยนะ เปิดของก่อนครับเอาอะไรดีเอาเป็นใจแอนละกันนะครับ เล่นไปก่อนเอาทำความเสียหายแล้วก็ฮิลดีป่ะแล้วก็ขโมยพลังโจมตีพลังเวทด้วยผมคิดว่าน่าจะดีนะกับบารอน ตอนนี้ใส่ตัวนี้ไป ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับวันนี้เวลสิบแล้วด้วยครับ มีบารอนแล้วเหมือนกันแต่ว่าบารอนเราสองไปแล้วครับบารอนเราตีเรื่อยๆแล้วก็ฮิลริเพอร์ครับตรงนี้โอเคครับชนะไปครับมาว่ะ ใครไหวอะบารอนที่แท้จริงอะสองดาวแล้วด้วยอะ ชนะไปครับ กลับมารอบของเราครับเอ้ยแจกอะไรมาใครแจกอะไรอะ แจกเงิน โตดีกว่าครับ เอาอะไรลงดีโอเควอริแบร์สองนะครับ สล็อตหนึ่ง อะไรดี อินเดิลเหรอ นี่คือผมถอดใหม่นะ ว่าผมเปลี่ยน item ดีกว่า ว่าเราเอา damage ได้ คุณซูใส่นี่แทะไปนะครับ แล้วก็เอ่อ ตอนนี้ออกใส่ให้วอริแบร์ ไดแอน ฮาร์ดวิป ไออีโอเค โอเคผมว่าแบบนี้ดีกว่า อันนี้ตีเร็วเพราะว่ามีกุนซู ไหวไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงมากแรงมากเอาดีพี่บาลอนสองพี่วอริแบร์แบบอุ้ยเท่จัด จะไหวนะอย่างงี้โอเคครับชนะไปครับ ไม่เกือบแพ้อยู่นะ <laughs> โอเคครับตรงนี้ชนะไปครับ เหลือสามคนครับกลับมารอบของเราครับอะไรแจกมาอีกแล้วนะแจกเงินมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่มั่นใจฮะจริงสล็อตตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็น อาร์ ทอก นะทุกคนเพราะว่าเป็นตัวห้าบาทเป็น Slayer เนาะ คู่กับเบลเวตด้วยนะครับแต่ว่าต้องทำเงื่อนไขก็คือใช้เป็นหนึ่งตัวเนี่ย ต้องได้รับดูดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทำยังไงก็ยังไม่รู้นะทุกคนเออโอเคครับแล้วรอบนี้มาเจอในส่วนของเวก้าครับผมไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าฮะ ความเสียหายเรื่อยๆครับ BeeChilling ตรงนี้ บาลอนเรา เอาวะเฮ้ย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 เอาดีพี่ โอ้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  ลุมครับลุมกระทืบครับเรียบร้อยครับทุกคน เอาตายไปเลยครับนี่เขาบ่นเลยครับถามถามจริงเวก้าสามดาวนี่โดนบารอนตบครับเรียบร้อยครับนี่ครับและนี่ก็คือ B Cap นะครับของการเล่น comp Void นะเออเดี๋ยวรอติดตาม comp หน้าๆนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับ Richmanshop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น